ไปหาแม่ใหญ่
โอ้แล่นแล่นไปหาแม่ใหญ่
ว้ายว้าย ว้าย
แล่นไปหาแม่ใหญ่น่ะ
น่ะน่ะน่ะว้ายว้ายว้ายคือแลน้ำแดง
อีเบิ่งดูมันจื้อ เออ
มันได้ของ
มันจื้อ
ว้ายคือแลน้ำ
โลกจะโหลดแล่นโลดเออลูกอีอันนี้ เออ
ว่ามันมาเกิดมาอยู่กับดำหน้าเป็นเดือน
ไปจองมาซองเบิ่งเลยนะไปจองเบิ่ง
เอออีร้อยจื้อวะลูก ว่าสิจื้อเถ่าบ่
โอ้ใส่ชุดงามอีก
ดูนะ
คือหล่อแท้
คืองามแต่ว่า
สบายดีก่อนจ้าลูก
ได้ดีนะ
สบายดี น้องคนนู้นลูก
เฮียคือแล่นลงโหลดแล้วก็แล่นมาใส่โลด
ไม่ใส่ได้จริง
เออหมา หมาเอ้ย
ใส่ชุดงามๆซะแลน
ปล่อยแม่มันอยู่ยังวะ
สามจ๊อกนี่บ่โดนน่ะ ฮะ
เช้านี่ได้สนะ บ่จื้อไม่ใหญ่แล้วเนาะ เขาบ่ได้อยู่นำเพิ่นเนาะ มันได้อีซีอันได้ค่ะ
บ่คือชื่อ
อืมมันหยอดนะหยอด
หยอดแล้วเป็นสีเหลืองๆเนาะ มันบ่ได้สีชมพูคือ จะมีเป็นสีชมพูอันนี้มัน
โอ้ย
แดงยังแบกตก สียังหูจักมันเลยเต้นดองๆหักไม่หยอด มันบ่สีชมพู
เจ้าสิมาใช้สาว มาแม่เล่นว่ะ
แม่นี่มาแต่โรงเรียนชีชวางเมื่อย
โอ้
ไปเป่าลูกเป่าหลาน
ย
ไปเป่าเด็กน้อยเขาก็ขี่รถเมื่อน้ำรถซาเล้งเมื่อน้ำ
บ่รถจักร
รถจักรเมื่อก่อนเปิดผัดบืนกับมาโอ้ยห่อน
มันแดดก็ว่า
ความแดดๆนะ
เฮ้ยเขามาหา
เออ
โอ้มาแล้ว
จักพยาโกะเข้ามาแล้ว
บ่เห็นนะ
โอ้โหอะไรแล้วมึงเบื่อ
เบอร์อยู่นั่นปอบ่โทรไปหาปอ
อันนี้พอ
บ่แล้วปอ
อันนี้ก็พัวเฮาอันนี้ก็ดิ อันไล่ๆแก้มันนี่คือในลูกนี่แก้แพ้คือไงนี่เอ้ย
มึงอย่าไปบืนเขียได้นาง
มันอยากไปแล่นเล่นกระสังมันไปลูก
ว่ายน้อยลง
นี่ล่ะเอาหลังมานอน
ใช่อีนาง แล่นปิ๊บปิ๊บ
โอ้
ปิ๊บจักท่วมกว่าเก่า
อืม
แน่แน่
มันหูจักควมแล้ว
เออต่อแต่จะจ่อยเรื่องๆโอ้ยแก้มไปใส่อีนาง แก้มหนุ่มๆมึงอะไปใส่
ให้เดินมาหนังเหยียดตีนตะงอง
บ่ได้เลยมันก็แม่มันจะซื้อชุดงามจะไปหา ชุดแวดอีก
ใส่สูทแวดอีกว่าชีเอ้ย กูคือมาจากเตะมึงแต่ชีมาให้เตะนะบาทหนึ่งเอาไว้เตะแบบพงดงนะมาไว้
ชุดแวดอีก
ชี้
ทงงามๆ
มาให้เตะนะไว้แม่เตะนะลูกบาทหนึ่งเอาไว้เตะพงดงเอาไว้
อะไรไปเห็นยังห้องอีซี
อยากอองอยากอองอยากไพ่
ห้องอีซีไปโรงเรียนก่อน
ห้องอีลิ
ห้องอีนี่
เฮ้ยหากินแล้วเด้อเขานะ
โอ้ยมาพี่มาพี่มาพี่ย่างมาพี่
รัก จนล้าง
พ้นก็สิมาแล้วแม่เฒ่าเอ้ยเจ้าจะเพิ่งย่างมาได้อเด้อ
เอาให้แมงเบิ่งดู
เบิ้งกู
ยังว่าบักใจไปจกในข้าวเดียว
กันอะไรยังว่าพ้นอันนี้ซะก่อนนี่มัน
บ่มันบ่มาดอกจังว่ามันสิค่ำมันเองสิมา
โอ้ยหมากผ่อนหมากทงซาวอันนี้
จักหน่อย
ก็ใหญ่โห
มันจะบอลไปเห็นในเฮือนปะเนี่ยนะมันกุ้มมันจากได้ทงอันนี้
ก็ไม่หูกระตุนน่ะมันมาก
มันก็นัก
โอ้ยลูก
จะไข่จังบักใหญ่บักตี
ปึ๊บอีอันนั้นแหละอีมเนี่ยตัวใหญ่น่ะ
มาส่งไม่เฒ่านี่เด้อเฮ้ย ขี่รถจักรมาส่งแล้วไหนเผื่อเราสิย่างฮอด
ก็เงาไปเอิญมา
ฮะ
เออมัน
เอิญเอิญ
โอ้
มันอยู่ใจเนี่ยนี่
ไปเอาเพื่ออันหู
โอ้เนี่ย
กลาง
แม่มันลืมใช่ละบ่
ว่าที่เขาสิลืมเจ้ายายเขาลืมจังไห้อัน
โอ้ยน้องเบิ่งไม่ได้ลูกเอ้ย
เป็นยังก่อนนะ
ล่ม
งามบ่งามก็ได้
ตำโหลดจะล่ม
อืม
มันหยอด ลูกอีกกะเวอร์
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดของเอื้อยของเอื้อยอย่าเฮ็ด
ลาสิขึ้นเทิงบ่ลูกปะขึ้นปะ ขึ้นนะแม่บ่
ยังว่าอยู่
อยากอ้องซื่อๆโอ้ยอันนี้ก็ดี
อ้องดอก
นั่งขึ้นไปเมียเด้อหาใจเนี่ย
เครื่องขึ้นเทิงไรเนี่ย ขึ้นเทิงแล้ว อีมุ่นเนี่ย
เจอดิไปเจอดิ
มอน ป้าโถไก่พ่อนี่ หมาแค่เคยนะ จะบอกเด้อมากอกเหลือมนะ ผ่ากินนะ อ้าวจังไดวะ
เปลือกมันตันเจียบ่พี่ดิ
อาลีติ โถ ไก่พี่น้องอุ้ยไก่สามโตป่ะยุกิเพิ่นสั่งมาพี่น้องเอ้ย เสร็จน้ำขอบคุณได้นี่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่ ขอบคุณจ้าสั่งไก่มาสามโตพี่น้องเอ้ย ไก่แม่ไข่
จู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 
มีอะไรบ้างเพื่อนเลิฟ กูว่าแล้วต้องเป็นหอย
ไก่ ไก่ อู้ยบ่เฮ็ดลูกมันเหม็น
เขามียังกินหากินไหม
เอายังมาบางอย่างเนี่ย
จักยังว่าหมักแซวมันวะ
โอ้
บ่มีบ่อี
อืม
เอาบัตรได้อีกมาหนูสาวทำไมวะ
โอ้ย
งามเด้
บ่แม่นอัน อ้าว
ดีดีดีไปพี่ครับไป
ต่อมาอองถงบาทนี่ อยากไปโรงเรียนเหรอบ่
สามีนะอนุบาล
บ่ลงไปแล้ว
หามันลงโลดบ่เป็นหยังหามันลงหาเหรียญโลดก็ได้แล้วลงไปเหรียญบ่ลงเดี๋ยวไปลงหาเหรียญโลด
สามีจี
ไม่เช่นได้กินอ่ะนะเว้ย
ตับแจ่ว
กินกับหมากแซว
อันไหมเนี่ยอันเก่า
หึ
อันเก่าอ่ะ
อันใหม่
สบายดีพี่น้อง
อีเหนามึงเอ้ยมึงสิตามเพิ่นจังได้กินเฮ้ย
กินสม
สมหมักแซวมึงนะกูก็นึกว่าประกอบเหลือมึงก็จะมาตะกวงแต่ไกลกำลังสิวะ
โอ้
เอาใช่ป่ะอยากกินข้าวหนึ่งเฮ็ดได้บ่เสี่ยวนะกินกับแจ่ว
เป็นไหนจะกินไปเลยแจ่วก่อนพี่น้องเอ้ย
สิถาชิมหมักกะแซวกะเซานี่
ปลาซิมแสบนะ
อีลูกอัดประตูนะลูก
ดอกเนาะ
หมักแซวนะ
ท่านดอก
อ้าวบัดนี้เอาสติกเกอร์และเซ็ตโลด
หนึ่งเฮ็ดร่วมหาอีดอนหน้าหั่นแหละ กินบ่เป็นอีกแล้ว
จะยีเด้อสติกเกอร์มันอ่ะ
เอาเพื่อเอาจาน
จิหารถได้เขาจะได้หารถได้ก็จะไปแก่เอามันเป็นรถใหญ่เฮาหมากแซวว่าซั่นพี่น้องที่แม่แล้วท้อนค้นไก่เลยนี่ท้อนค้นบัวหน่อยมันออกได้นี่ผู้น้องอยู่นี่ตีนไก่ป่าอีนางให้มาใส่น้ำข้าวปุ้นได้นี่บักแหลมาปิ้งกินได้นี่เอารถขั้นห้างนะไว้คอย กินมาดูเพื่อนย่อเราไปสู่ยายนะกินดูฮะเรายายพวกเรามาแบ่งกันนะบ่ได้หยังดอกพี่น้องมีแต่หอยกับอันหน่อไม้สม
ไปกินอยู่ตลาดคุณนะ
อืมไปไปสู่เรากินปะน่าจะ
มันคือมะม่วง
นี่นะยังเอาแก่ก็ไปถ่าอยู่นี่วัดบ้านนอกแต่นี่ห้องจีเล่นเขาทางหน้าบ่อพุทธวะคือไปทางไหนมานี่
กินได้ไหมอีซิมมึงดูฮะขนาดเจ้าก็เบิ่งก็ยายปลุกหน่อไม้สมมีแต่หน่อไม้สมมาแล้วปลุกบักใหญ่หนึ่งยายถีบผากมาที่ฮะ
นั่นสาย
อันเด้น่ะ
แล้วมันสม
บักเวียถีบบ่แห้งเจ้าว่าแตกแล้วบ่จักเด้
สมได้ อ้าวจืดล่ะ ว่าที่แจ้งแจ๋ว
ไม่ยังอ่ะไปย่อยังอ่ะนะ
ปุกออมสินน้องมุ่นเพิ่น
อืม
12 ล้านอยู่ค่ะ
อืม
หลานนั่น
ฟังแต่เสียงกับกุกกุกกุก
เป็นจะได มาเลยพี่น้อง หมักแซ่บ
เมื่อไหร่จะข้าวย่อออก
เป็นไงอี
อย่าขึ้นมากันนะเนาะ
รสชาติเป็นไง
มะกอกเหลืองบ่
อ่ะอีกแล้วนะอีแม่ยังว่าคือกู
ยังเหมือนมะกอกเหลือง
มา
แล้วใช้อีอ่ะนะ นี่
หืม
ใช้แหนบน่ะ
อ๋อป้าไว้ไหนกระซ้ำ
ใช้ปลาซ้ำตัวไหน
เอากระซ้ำลุกนั่นแหละ
มาหาแม่
ที่สูงแห้งค่ะ
บุสมอ่ะ
แหนบลกคน ไก่นี่ ที่อย่างละบอก
หมดละ
เออ นี่แหละ
มันไม่ได้หน่อยนึง
ช่วยอีกกี่คือบ่ให้นอน
ไปจากน้ำมันก็ดีแหละแม่มื้อแรงมาจากนอนแต่เว้นเฮาอดหิวนอนมาน้ำมันอีก3คืนแหละ
อืม
หลายคืนแหละ
แม่นอนไหวแล้ว
ให้มานอนแต่เว้นซะแน่เฮาเมื่อยอดกับมันแหละมื้อคืนนี่ก็ยุ่มหน้ายุ่มตาจากนอนก็นอนบ่ได้เฮาจนหนีลงไปนี่นอนอยู่ข้างผาผมจิกหัว
ตรงไป
เจ็ดนะ
เอาขึ้นมายัง
แม่ฝนตกมันช้าได้น่ะ
กระช่างมันบ่ทันตก
ฝนตกกะลากับตลาดนะบอก
อืม
อืม อื่นจังเอาอันนั้นไปแอะ
มีจะออกนอนยังป้าเอาหมูเอามาอยู่
อ่ะพี่น้องเอ้ยสำเนียงละจ้ะ
ส้มกัน